ต้องหัดครึ่งครับครึ่งดูเดี๋ยวก็สิชินเองครับครึ่งแล้วแล้วก็เอาปล่อยลงน้ำนะ
ว่าวอยู่นี่คือครึ่งหอยแม่นบ่ครับ
แมนครับครึ่งหอยครับไอ้ต้นครับ
โอเคครับ <laughs> เปลือกเขาบ่แตกแม่นบ่ครับ
ไม่แตกครับเราครึ่งเบาๆครับ
เพราะเรามีความชำนาญในการคลึงหอยแล้ว
แมนครับถูกต้องครับผม
เข้าครึ่งประจำแม่นบ่ครับ
แมนครับแห้งดูเท่าใดแห้งดีครับ
<laughs> โอ้ยเบิ่งซ่องว่าสิบ่กวนอ้ายกวนซ้ายกับกวนจนได้เนาะน้องหนุ่ม
<laughs> ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับผมครับต้นทุ่งกุลาครับพี่น้องครับเมื่อนี้ผมเดินทางหลงทงหลงทามาอยู่กลางป่าอ้อยนะครับ ท่ามกลางไร่อ้อยคอยรักอยู่ณมุมหนึ่งของจังหวัดอุดรธานีครับแต่ว่าท่ามกลางไร่อ้อยคอยรักก็ยังมีการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองซึ่งฟาร์มต่อไปนี้เป็นฟาร์มของน้องไส้ น้องฮักของผมเองครับส่วนสิเป็นไผเดี๋ยวห้อยเบิ่งพร้อมกันครับสวัสดีครับน้องหนุ่ม
ครับผมสวัสดีครับพี่ต้นครับ
รายงานตัวแบบเป็นทางการให้พี่น้องเข้าหูจักนะครับ
อ๋อครับ หนุ่มธีระศักดิ์อาบสุวรรณนะครับ อยู่นี่กับ พิกัด หมู่14นะครับตำบลหัวนาคำอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับผม
ไอ้สิถามว่าอาชีพหลักอีหยังถามเนาะแล้วครับพี่น้องอยากหูจักเนาะน้องหนุ่มเนาะ
ครับผม อ๋อ ครับครับผมครับ
เอาอาชีพหลักของน้องหนุ่มทำอะไรครับ
อาชีพหลักทำเว็บไซต์ครับแล้วก็เป็นครีเอเตอร์ของ Facebook ครับผม
โอ
อ๋อ
้ สุดยอด
ครับผม
<laughs> แล้วก็เป็นผู้ที่ค่อยสนับสนุนค่อยปรึกษาทุ่งกุลา channel นำ
อ๋อ ครับครับผม
เมื่อนี้ไอ้พาพี่น้องทุ่งกุลามาเบิงวิธีการเลี้ยงหอย
ครับผม
หอยที่เลี้ยงอยู่นี่เขาเอิ้นว่าหอยยังครับ
หอยเชอรี่สีทองครับผม
หอยเชอรี่สีทอง
แมนครับ
น้องหนุ่มเพชรมาดนจักปีหรอครับ
8 เดือนครับพี่ต้น
8 เดือน
แมนครับ
ตอนนี้เขาเลี้ยงทั้งหมดนี่จักบอครับ
ทั้งหมด เป็นบ่อผ้าใบข้างบนนี้นะครับมีทั้งหมด6บ่อครับบ่อปูนมีบ่อหนึ่งแล้วก็บ่อกระชังน้ำอีก4บ่อครับ
ระหว่างบ่อปูนกับบ่อผ้าใบมันแตกต่างกันยังไงครับ
แตกต่างครับ บ่อปูนนี่ที่ผมใส่บ่อปูนเพราะว่า น้ำมันจะเย็นอุณหภูมิน้ำมันจะเย็นครับบ่อผ้าใบนี่ก็คือเป็นช่วงของการทดลองช่วงแรกๆที่ผมเลี้ยงนะครับผมก็ได้เลี้ยงใส่บ่อผ้าใบก่อนนะครับบ่อผ้าใบนี่ก็ใส่ได้คือกันครับแต่ว่าอาจจะบ่คงทนถาวรคือยังบ่อปูนครับ
แต่ว่าในส่วนของต้นทุนไอ้เหลียวบางว่า บ่อผ้าใบน่าจะประหยัดกว่า
แม่นครับเรื่องการประหยัดบ่อผ้าใบประหยัดกว่าครับแต่ทั้งสองอันนี้ก็คือเลี้ยงหอยเชอรี่ได้คือกันครับ
เอาก่อนที่สิเห็นหอยเชอรี่ไอ้ก็อยากให้ประโยชน์นี่มันเกิดแก่พี่น้องคนเลี้ยงหอยเนาะ
ครับผม
บอกวิธีการเฮ็ดบ่อผ้าใบคร่าวๆเบิ่ง
ครับผมบ่อผ้าใบนี่กะคร่าวๆผมก็ใส่ไม้ไผ่เนาะครับ ไม้ไผ่จากสวนผมนี่แหละครับ เอาไม้ไผ่มาตีเป็นโค้งนี่แหละครับโค้งไม้แบบนี้เลยครับแบบที่เห็นนี่แหละครับตีเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ แล้วก็ตึงครับตึงกับผ้าใบ ที่ผมซื้อมานี่ก็ประมาณ ผ้าใบนี่ก็จะประมาณ700ครับ700เป็นบ่อแรกเลยครับที่ผมฟักแล้วก็ขยายทั้งหมดในฟาร์มนี่ก็บ่ยากครับเฮ็ดซ้ำนี่แหละครับ
บ่อที่เห็นอยู่ดีๆลงทุนประมาณเท่าไหร่ครับน้องหนุ่มครับ
แรกๆเริ่มต้นเลยนะครับอันนี้คือบ่อนี่ เมตรคูณ6เมตรครับเมตรคูณ6เมตรนี่เป็นบ่อผ้าใบ PE นะครับเขาเรียกว่าผ้าใบ PE ครับ ที่ผมเอามาเลี้ยงตอนแรกเลยก็คือขยายพันธุ์บ่อแรกนี่ลงทุนไป700บาทครับ
เฉพาะบ่อ
แมนครับ
เอามาถึงส่วนของน้ำที่ใส่เลี้ยงครับ
น้ำที่ใส่เลี้ยงนี่เป็นระบบน้ำบาดาลครับพี่ต้นน้ำบาดาลใส่พลังงานโซลาร์เซลล์ครับดูดมาแล้วก็มาปล่อยเป็นน้ำ เป็นระบบน้ำล้นนะครับบ่ได้ใส่ระบบน้ำวนก็คือ2วัน3วันเติมที่แล้วก็เช็คสภาพน้ำเช็คค่า pH ของน้ำตามสภาพน้ำครับผม
โอเคครับมาท่านี้ครับน้องหนุ่มอ้ายอยากสิเห็นหอยของน้องหนุ่มแล้วว่าหอยอยู่อุดรธานีสิเป็นหอยลักษณะจังไหนครับ
โอ้ โอเคครับเดี๋ยวผมให้เบิ้งด้านหน้าเลยครับนี่ก็เป็นหอยนะครับหอยที่เขาเอามาให้เบิ้งนะครับจากฟาร์มของเขาอันนี้จะเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับอายุ8เดือนขึ้น
ตัวนี้8 เดือนขึ้น
ใช่ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์8เดือนขึ้นนะครับนี่ครับที่ใส่นี่เลยครับ ความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ของมันนี่แหละครับ
บัดนี้มาถึงวิธีการเลี้ยงการขยายพันธุ์ของน้องหนุ่มครับ
ครับ
หลังจากได้พ่อแม่พันธุ์เสร็จแล้ว
ครับ
หอยเขากะจะผสมพันธุ์กัน
แม่นครับ
ถูกต้องป่ะครับ
แม่นครับ
เอาตัวมีตัวอย่างตัวที่ผสมพันธุ์กันป่ะเอาให้พี่น้องเขาเบิ่งแด่มีผู้ใดตัว้ใดเนาะ featuring
โตที่ผสมพันธุ์ได ครับเดี๋ยวผม หาตัว featuring ให้เบิ้ง ลักษณะกะสีจังซี่ล่ะครับคาบปากกันจังซี่ล่ะครับ
อ๋อ
ส่วนสิเบิ้งเรื่องเพศหอยเชอรี่สีทองนะครับอันนี้ ถือว่าเป็นการแชร์แล้วกันเนาะครับเบิ้งจากถ้ามันตัวน้อยเฮายังสีเบิ้งฝายังบ่ได้นะครับ ถ้าตัวน้อยเฮาก็เบิ้งจากก้นก็ได้ครับ
เอาคุณยังเป็นยังไงครับบอกอ้ายนะครับ
ก้นแม่นบ่ครับถ้าเกิดว่า เป็นก้นดำนี่คือตัวเมีย ก้นขาวนี่คือตัวผู้แล้วก็เบิ้งอีกลักษณะหนึ่งที่แน่นอนที่สุดเฮาก็คือเบิ้งเปลือกนะครับถ้าตัวมันใหญ่เราสามารถเบิ้งเปลือกได้ก็คือว่า ตัวผู้นี่เปลือกเขาจะงุ้มลงแต่ว่าอันนี้ยังเล็กอยู่นะครับตัวผู้เปลือกเขาสิงุ้มลงแบบนี้ครับแต่ถ้าเป็นตัวเมียจะเป็นแอ่งกระทะท้องแบนนะครับหลังจากการผสมพันธุ์กันแล้วนี่ก็ประมาณ3มื้อที่เขาผสมพันธุ์กันนะครับเขาก็จะขึ้นว่างไข่ด้านข้างครับจังซี่เลยครับ
โอ้เอาน้องน้อยไทยพี่น้องเบิ้งครับ
ว่างไข่ด้านข้างแบบนี้เลยครับอันนี้
นั่นละ
เริ่มว่างไข่นี่ครับจังซี่ละครับ ด้านข้างนี้ หลังจากนั้นก็ ประมาณ7-15 วัน ก็จะฟัก ก็จะขึ้นมาแล้วก็จะเปลี่ยนสีฟักเป็นตัวนะครับแล้วก็จะตกลงไปตามธรรมชาติถ้าเกิดว่าหอยที่อยู่ในธรรมชาตินะครับแต่ว่าบังเอิญว่าเขามีวิธีก็คือเขาเก็บเขาไปอบ ใน ที่อบเขาก่อนนะครับครับผมวิธีการเก็บไข่นะครับวิธีการเก็บไข่ที่ดีที่สุดคือเขาควรสิเก็บก่อนเที่ยงครับ ควรสิเก็บก่อนเที่ยงก็คือไข่เขาจะยังบ่แข็งแล้วก็ยังบ่อ่อนเกินไปนะครับวิธีเก็บเดี๋ยวผมสิเก็บไปเบิ่งครับ สมมติว่านี่ครับไข่สิเอามือจับไว้จังซี่ครับ จับไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็แซะครับ แล้วก็แซะด้านข้างนี่ครับก็สิรูดออกมาแล้วครับ แบบนี้ครับ ไข่ก็จะสวยอย่างเงี้ยครับ ไม่มีการแตกหักนั่นสิละครับ
เอาหลังจากได้ไข่ยังสี่เสร็จปั๊บน้องหนุ่มเอาไปเฮ็ดจังไหนต่อครับ
กะสู้โล่งอบครับ
เอาไปเบิ่งการอบครับ
โล่งอบของผมเลยเดี๋ยวไปเบิ้งโล่งอบของผมเลยครับเนี่ยแหละครับเวลาเขาได้ไข่มาแล้วเห็นไหมครับผมก็จะอบในกล่องแบบนี้ครับกล่องใสพลาสติกที่เราซื้อไปใส่เสื้อผ้าขายตามตลาดนัดนี่แหละครับอย่างสิครับผมก็อบไปแบบนี้แหละครับ แบบนี้เลยครับ อบไว้ จนไข่เปลี่ยนสีครับไข่เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลขาวๆน้ำตาลนะครับเขากะเอาออกมาเพาะนะครับเดี๋ยวเขาสิบอกวิธีว่าเฮ็ดแบบใดแบบง่ายๆนะครับแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับ
เอาบัดนี้วิธีการต่อไปครับต่อเลยครับ
โอเคครับ เมื่อเขาอบแบบนี้นะครับอบไปแล้วประมาณ7-15 วันนี่ไข่มันสิเปลี่ยนสีออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็แล้วแต่ว่า สภาพอากาศนะครับถ้าเกิดว่าเป็นฤดูหนาวเนี่ยไข่อาจจะยาวกว่า15 วันอาจจะเป็น20 วันได้อยู่ที่อุณหภูมิด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมสิ มาแชร์ วิธีการ เอาไข่ลงน้ำแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับเพราะว่าข้อดีของการทำแบบนี้คือ ไข่สิเป็นรุ่นเดียวกันครับ ไข่สิออกเป็นรุ่นเดียวกันเมื่อ ฟาร์มใหญ่ๆเขาก็ทำกันแบบนี้นะครับแต่ว่าวิธีเริ่มต้นเลยก็ต้อง เบิ่งจากอาจารย์พานุช่องเกษตรวันหยุดพานุครับก็คือ วิธีที่ฟักใส่กระดาษ ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่อันนี้ก็คือเขาต้องการในปริมาณที่มันหลายเขาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ครับเดี๋ยวครับผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ นี่ครับเขาได้ไข่สีนี่มาแล้วเห็นบ่ครับเขาก็จุ่มลงน้ำนิดนึงครับแล้วเขาก็ เนี่ยครับกดแบบนี้เลยครับ กดอย่ากดแรงนะครับครึ่งเบาๆแม่นครับครึ่งเบาๆต้องหัดครึ่งครับครึ่งดูเดี๋ยวก็สิชินเองครับ
อ๋อครึ่งเบาๆ
ครึ่งแล้วแล้วก็เอาปล่อยลงน้ำครับ
เว้าอยู่นี่คือครึ่งหอยแม่นบ่ครับ
แม่นครับครึ่งหอยครับไอ้ต้นครับ
โอเคครับ
เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมเฮ็ดไอ้เบิ้งอีกอันนึงอีกเนาะไข่ ก็นี่ครับกดเบาๆอย่างนี้ครับกดแบบนี้เลยแล้วก็เนี่ยครับครึ่งเบาๆอย่าให้ไข่แตกนะครับแล้วก็ปล่อยอย่างนี้ครับเนี่ยครับซ้ำนี่แหละครับ
อ๋อ
ง่ายๆแบบนี้ครับเรา
เปลือกเขาบ่แตกแม่นบ่ครับ
ไม่แตกครับเราคลึงเบาๆครับ
เพราะเรามีความชำนาญในการคลึงหอยแล้ว
แมนครับถูกต้องครับผม
เข้าครึ่งประจำแม่นบ่ครับ
แมนครับแห้งดูเท่าใดแห้งดีครับ
<laughs> โอ้ยเบิ่งซ่องว่าสิบ่กวนอ้ายกวนซ้ายกับกวนจนได้เนาะน้องหนุ่ม
<laughs> ครับผม
บัดฮานี่หลังจากได้หอยเสร็จ
ครับ
มันก็น่าจะเป็นหอยอนุบาลแม่นบ่
แมนครับ
อาหารการกินเนี่ยน้องหนุ่ม
ที่สวนนะครับ1 เดือนแรกจะไม่ให้อะไรเลยครับบางคนอาจจะให้20 วันอาจจะให้อาหารเริ่มให้แหนแดงเริ่มให้อาหารเม็ดแต่ว่าที่นี่คือหลัง1 เดือนถึงจะให้แหนแดง ก็คือจะให้สิให้เขาเกาะก่อนไหมครับโอ้ยเว้าไทยเว้าลาวเนาะหรือเสียเขาเกาะก่อน เกาะแล้วให้เขาแข็งแรงให้เปลือกเขาแข็งแรงก่อนแล้วค่อยเริ่มให้อาหารที่เป็นแหนแดงนะครับ แหนแดงแล้วก็พอใหญ่ขึ้นอีกสักนิดนึงก็ค่อยเริ่มให้อาหารเม็ดปลาดุกนะครับปลาดุกน้อย 30% ครับ
บัดนี้มันก็จะไปครบวงจร
แม่นครับ
ตอนอายุจักเดือนครับจังกลับมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้
พ่อแม่พันธุ์นี่เริ่มต้นจากอยู่นี่อาจสิเร็วแน่ครับอย่างเช่นบอยไทยเมื่อกี้นี่ก็ใช้เวลาแค่2เดือนกับอีก22วันครับ เริ่มขึ้นเป็นหนุ่มสาวได้แล้วครับเริ่มออกไข่เฮาได้แล้วครับ
โอ้ก็สุดยอดนะครับบัดนี้เว้าถึงวังนึงเนี่ยน้องหนุ่มเว้าถึงแหนแดง
ครับ
เอาเฮาแวะไปเบิ่งแหนแดงจักหน่อยนึง
ครับครับพี่ต้น
เพราะว่ามันเป็นอาหารลดต้นทุนก็อยากให้น้องหนุ่มนำเสนอให้พี่น้องเฮารู้จัก
แม่นครับ ครับครับผมพี่ไปเลยครับครับ
ไปครับ น้องหนุ่มครับนี่บอกครับแหนแดงที่น้องหนุ่มปลูกไว้
แม่นครับพี่ต้นนี่แหละครับ
เอา ข้อมูลทางด้านอาหารในจักหน่อยนึง
โอ้
เอาหน่อยนึงเด้อบ่วิชาการจ๋าเอานิดเดียว
ครับผม แหนแดง นี่เป็นแหนแดงพันธุ์อาซอล่าไมโครฟิลล่านะครับเป็นพืชตระกูลเฟิร์นลอยน้ำครับในตัวแหนแดงเองนี่เขาสิมี โปรตีนสูงครับมันเป็นโปรตีนสำหรับสัตว์ถ้าสำหรับพืชนี่จะเป็น ไนโตรเจนในส่วนของไนโตรเจนสูงถ้าสำหรับสัตว์นี่ก็คือโปรตีนสูง อยากให้ทุกคนเลี้ยงไว้ให้เป็นอาหารลดต้นทุนในอนาคตได้ครับ
เอาบัดนี้ถ้าบอกว่าทุกคนควรจะเลี้ยงเป็นอาหารลดต้นทุน
ครับ
อ้ายก็สิขอข้อมูลการเลี้ยงได้เริ่มจากการเตรียมบ่อสักนิดหน่อย
ครับ ได้ครับพี่ต้นการเตรียมบ่อนะครับ เริ่มเลี้ยงแรกๆไม่อนุบาลใส่กะละมังเลี้ยงก็ได้ครับใส่กะละมังเลี้ยงกะ เฮาก็ใส่มูลสัตว์มูลวัวมูลควายมูลไก่ก็ได้ครับเฮาก็เตรียมกะละมังแล้วก็น้ำประมาณ15เซนนะครับ15-20เซน แล้วก็วิธีการตวงก็บ่ต้องวิชาการมากมายครับเฮาเอามูลสัตว์เป็นบ่ครับ มูลสัตว์ลงไปแช่ในกะละมังแล้วก็ เฮาบ่ต้องใส่หยังวัดเฮาใส่วิธีการกรอบน้ำขึ้นมาเบิ่งครับขึ้นมาเบิ่งปุ๊บให้น้ำเป็นสีชาเข้มเป็นใส่ได้ครับ บ่ต้องเข้มหลายบ่ต้องอ่อนหลายให้มันเป็นสีชาเข้มแค่นี้ก็ใส่ได้แล้วครับแล้วก็เอาแหนลงครับไม่เกินสัปดาห์ถึง2สัปดาห์นี้แหนก็จะขยายพันธุ์เต็มครับแล้วก็เฮาก็เอามาขยายในบ่อใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ
แหนแดงนอกจากเลี้ยงหอย
ครับ
เอาไปเฮ็ดอีหยังได้อีกนะครับน้องหนุ่มครับ
แหนแดงนอกจากเลี้ยงหอยแม่นบ่ครับแหนแดงเลี้ยงหอยก็คือเป็นโปรตีนสำหรับสัตว์เนาะสามารถเอาไปเฮ็ดในเชิงเกษตรก็ได้ครับอย่างเช่นว่าเป็นปุ๋ยไนโตรเจนเอาไปปลูกบักเขือบางอย่างสามารถเอาไปร่องก้นหลุมปลูกได้เลยครับเพราะว่ามันมีไนโตรเจนสูงนะครับถ้าจะเปรียบเทียบกับปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยยูเรียน้ำแหละครับปุ๋ยยูเรียบ้านเฮา4600นี่แหละครับ แล้วก็เฮาไปร่องก้นหลุมสามารถปลูกได้เลยครับผม
เอาล่ะน้องหนุ่มบัดนี้การทำการเกษตร
ครับ
มันก็ต้องมีรายได้ถูกต้องป่ะครับ
ครับ ครับผม
สิตัวว่าบ่มีรายได้บ่ได้เด้
ครับผม
<laughs> บัดนี้น้องหนุ่มมีรายได้จังไดได้ครับในนี่
อ๋อรายได้กะ คร่าวๆเพราะว่ารายได้พวกนี้มันเป็นอาชีพเสริมเนาะครับมันไม่ใช่อาชีพหลักนะครับเรามีอาชีพหลักอาชีพหลักของเราก็มีแต่นี่ก็คือคนเราต้องมี2กระเป๋าด้วยครับมี2กระเป๋าดีกว่ากระเป๋าเดียวเวลาเฮ็ดงาน แหนในส่วนของแหนแดงหรือว่าสิเป็นหอยเชอรี่สีทองกะ เราไม่ได้ขายทุกวันแต่ถ้าจะเอาเป็นตัวเฉลี่ยแบบรายวันกับประมาณ 500ถึง600จั่งซี้ล่ะครับ ประมาณนี้แหละครับ
มื้อละ500-600 บาทมาเป็นอาชีพเสริม
แม่นครับ แม่นครับ เป็นอาชีพเสริม เน้นเป็นอาชีพเสริมครับ การตลาดก็สิมี 2 วิธีนะครับ การตลาดก็คือสิเป็นการตลาดแบบขายตามบ้าน ขายตามตลาดจั่งซี้ก็ได้ครับ อันนี้คือการแบบขายตรงๆ แต่ว่าการตลาดของหลักก็คือยุคนี้มันเป็นยุคของโซเชียลนะครับ เฮาก็เน้นการขายแบบโซเชียล บ่ว่าจะเป็นการขายผ่านทาง Facebook กลุ่มหรือแฟนเพจ หรือว่าทาง Shopee Lazada แพลตฟอร์มที่มันสามารถสร้างรายได้ เฮาสามารถขายได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
บัดนี้น้องหนุ่มครับ ถ้าพี่น้องของเฮาสนใจอยากแลกเปลี่ยนความรู้กับน้องหนุ่ม น้องหนุ่มยินดีบ่ครับ
โอ้ ยินดีครับ ยินดีครับ
ถ้ายินดี อ้ายขอช่องทางติดต่อให้พี่น้องของเฮาเลยครับ
อ๋อ ช่องทางติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ 084 นะครับ 752 9689 084 752 9689 นะครับ ช่องทาง Facebook กะบ่าวอุดรมักเกษตร ช่องทาง YouTube กะบ่าวอุดรมักเกษตรคือกันครับผม
ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณน้องหนุ่มหลายๆ ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ต้นครับ